รายงานพิเศษในช่วงนี้นะครับ ไปดูชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบาโหยอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา ใช้เวลาว่างหลังจากทำอาชีพหลักมารวมกลุ่มกันผลิตผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ด้วยเทคนิคผ้าย้อมสีใบไม้ Eco Printing ติดตามได้จากรายงานครับ
ชุมชนบ้านบาโหย หมู่ที่ 1 ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรป่าไม้ รวมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน ด้วยความที่เป็นชุมชนเกษตรกรรม ทำให้ชาวบ้านมีเวลาว่างหลังจากประกอบอาชีพหลัก จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการรวมกลุ่มการผลิตผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ เป็นอาชีพเสริม เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครอบครัว นางสาวยาวารียือเมง ประธานกลุ่มผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติบ้านบาโหยกล่าวว่า หลังว่างเว้นจากการกรีดยางพาราในแต่ละวัน ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันทำกิจกรรม เพื่อให้มีรายได้ ซึ่งทางวิทยาลัยชุมชนสงขลา ก็ได้เข้ามาสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้ ในเรื่องการทำผ้ามัดย้อม และ Eco Print จากธรรมชาติ โดยการวางใบไม้หรือดอกไม้เพื่อพิมพ์ลาย ต่อด้วยการนำผ้าไปนึ่งในอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสม จนได้ลวดลายและสีสันไม่ซ้ำกัน
ก็คือจุดเริ่มแรกมาจากที่ว่าสมาชิกเว้นว่างจากการกรีดยาง แล้วก็รวมตัวกันมาเป็นกลุ่มโดยประจวบเหมาะกับที่ว่าทางวชช.สงขลาเขานำวิทยากรมาให้ความรู้ ในเรื่องการทำผ้ามัดย้อม แล้วก็ผ้า Eco Print โดยใช้สีจากธรรมชาติ เน้นใช้ใบไม้ในพื้นที่ แล้วก็เพื่อมาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อต่อยอดในการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลบาโหยด้วยค่ะ
สำหรับกระบวนการพิมพ์ผ้าสีธรรมชาติด้วยใบไม้ ใช้กระบวนการทางธรรมชาติที่ละเอียดอ่อน ใบไม้ที่นำมาใช้สามารถเลือกได้หลากหลายชนิด และหาได้ง่ายในท้องถิ่น เช่น ใบสัก ใบละหุ่ง ใบมะม่วง ใบเพกา และใบสบู่เลือด แต่ก็มีข้อจำกัดในเรื่องฤดูกาลเก็บ อายุของใบไม้ และสภาพอากาศ ทำให้ได้สีมากน้อยแตกต่างกันไป นายพิพัฒน์พงษ์ หงสำริด รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลากล่าวว่า Eco Print เป็นกระบวนการพิมพ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายธรรมชาติ และนอกเหนือจากการเข้ามาส่งเสริมด้านความรู้ ทางวิทยาลัยชุมชนสงขลาได้เข้ามาสนับสนุนการแปรรูปเป็นชิ้นงาน เพื่อส่งจำหน่ายตามช่องทางออนไลน์ แหล่งท่องเที่ยว หรือสถานที่สำคัญต่างๆ รวมถึงการนำเอาผลิตภัณฑ์ไปใช้ในพื้นที่ของบาโหย เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ และสร้างคุณค่าของผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับ ทำให้ชาวบ้านสามารถผลิตสินค้าออกมาได้อย่างต่อเนื่อง และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
นะครับ เมื่อเป็น Eco Print เนี่ยนะครับ หรือว่าผ้ามัดย้อมนะครับ มันก็จะเป็นศิลปะนะครับ เพราะฉะนั้นทางวิทยาลัยชุมชนเองนะครับ ก็จะส่งเสริมโดยการ เอาผลิตภัณฑ์พวกนี้มาแปรรูปนะครับ หลังจากแปรรูปเสร็จก็จะทำไปส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการค้าออนไลน์ การตลาดที่ขายตามในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าเอาผลิตภัณฑ์ตรงนี้ครับ ไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในรีสอร์ทต่างๆ ที่อยู่ในบาโหย เพื่อเป็นเอกลักษณ์หรือเป็นจุดเด่นนะครับ ในการที่จะให้ชาวบ้านนะครับ สามารถผลิตแล้วมีตลาดป้อนออกตลอดในส่วนของตรงนี้นะครับ
ปัจจุบันทางกลุ่มผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติบ้านบาโหย ได้ผลิตสินค้าออกมาให้เลือกซื้อหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าเช็ดหน้า ปลอกหมอน กระเป๋าถือ และสมุดโน้ต ที่ออกแบบและพัฒนาออกมาอย่างสวยงามทันสมัย นำไปสู่การสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ ผู้สนใจสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางวิทยาลัยชุมชน songkhla และชุมชนบ้านบาโหย หรือติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0897354822 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด songkhla รายงาน